Product ใหม่อีกแล้วครับ ของทาง DJI DJI Osmo Nano ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวใช้งานจริงกับตัวกล้องที่มีขนาดเล็กนะครับของทาง DJI ด้วยความที่กล้องมันเป็นกล้องตัวเล็กนะครับ วางตรงจุดไหนของตัวรถก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกสบาย กับตัวกล้องตัวนี้ครับ DJI Osmo Nano ครับ D-Log M สิบ bit นะครับ เดี๋ยวผมจะเกรดสีให้ดู เรียบร้อยครับ เกรดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จนมาถึงตัวนี้นะครับ มันมีขนาดที่เล็กลงนะเวลาไปถ่ายเนี่ยมันก็จะดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ กับคลิปในวันนี้รีวิวใช้งานจริงนะครับ ซึ่ง DJI Osmo Nano นะครับ มีออกมา สอง ราคาด้วยกัน ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เป็น หกสิบสี่กิกครับ ตัวนี้ราคา เก้าพันสามร้อย บาทครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ ซึ่งในกล่องแพ็กเกจนี้นะครับ ตัว หกสิบสี่ เนี่ยก็จะมีตัวกล่องแบบนี้มาให้เลยพอแกะออกมาแล้วนะครับ ตัว DJI Osmo Nano มีตัวเล็กแค่นี้เองนะครับ เล็กมาก เมื่อเทียบกับตัว Osmo สามหกศูนย์ ที่ผมเพิ่งได้มา แล้วก็ใช้แบบชอบมากๆเลยนะครับ ผมแกะให้ดู อันนี้คือตัว DJI Osmo สามหกศูนย์ ส่วนตัวนี้จะเป็น DJI Osmo Nano ตัวกล้องสามารถแยกออกจากกันได้เป็นแบบแม่เหล็กครับ จะใช้ตัวกล้องเดี่ยวๆแบบนี้โดยที่ไม่ต้องดูจอก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าใครอยากจะ ถ่ายเซลฟี่ตัวเอง ก็สามารถที่จะหันตัวหน้าจอมาที่หน้าเลนส์ได้ หรือว่าใครอยากจะถ่ายคนอื่น เราก็สามารถที่จะติดหน้าจอหันกลับมาด้านหลังก็ได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลย ซึ่งในกล่องเขาก็จะมีเคสตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เคสตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ตัวกล้องที่เป็นเลนส์แบบนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปที่ ตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ใช้งานเฉพาะตัวหน้าเลนส์อย่างเดียวก็ได้นะครับ พวกตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานร่วมกับตัวอุปกรณ์เสริมของ Osmo สามหกศูนย์ ได้ อย่างเช่นพวกไม้ selfie stick หรือว่าจะเป็นฐานแม่เหล็กแบบนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวไม้เซลฟี่เข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็สามารถปรับงอแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องของการดีไซน์ตัว DJI Osmo Nano ตัวนี้นะครับ คือแนวคิดของเขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าดีมากแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนท่องเที่ยวนะครับ คนทำคลิป vlog นั่นเองนะครับ คือเน้นสะดวกเน้นสบาย ไม่ต้องพกขาตั้งกล้องก็ได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นตัว magnet นะครับ หรือว่าแม่เหล็ก ไปเจอกับวัสดุอะไรที่มันเป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับ สามารถที่จะใช้แทนขาตั้งกล้องได้เลย คือผมชอบฟังก์ชันนี้มากๆเลยนะครับ มันสะดวกนะ เหมือนเราแบบไปเที่ยวในสถานที่แบบนี้ ผมไปเจอเสาไฟแบบนี้ครับ ผมก็สามารถที่จะเอาตัว DJI Osmo Nano ตัวนี้ แปะเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้แทนตัวขาตั้งกล้อง ไม่ต้องมีขาไม้ selfie stick หรือว่าอะไรอย่างนี้เลย เนี่ยแบบเนี้ยแล้วเราก็สามารถ กด ถ่ายได้เลย เหมือนตอนนี้นะครับที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย ผมถ่ายด้วย DJI Osmo Nano นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีขาตั้งกล้องหรือขาไม้เซลฟี่เลยนะ ผมแปะไว้ที่เสาเหล็กแบบนี้สบายเลยนะครับทำงานง่าย ผมอยากจะปรับสูงต่ำนะครับ ผมก็สามารถที่จะปรับเลื่อนได้เลยนะ เพราะเขาเป็นเหล็กนั่นเองนะครับ เป็น magnet นะ และนี่ก็คือไฟล์ที่ได้นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่แค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ยี่สิบห้า frame rate นะ หรือว่าถ้าจะสะดวกกว่านั้นนะครับ ผมก็ปลดตัวเลนส์ตรงนี้ออกมา เหลือไว้แค่ตัวนี้พอนะครับ เนี่ยก็สบาย ผมก็แปะเข้าไปเหมือนเดิม ปุ๊บ ถ่ายเป็นแนวตั้งครับ ผมก็เอาดึงออกมานะครับ เพื่อจะดูเฟรม ก็ได้นะครับ เนี่ย ผมถ่ายเป็นแนวตั้ง แบบนี้ผมก็จะได้คลิปวิดีโอแนวตั้งนั่นเองนะครับ เนี่ย อันนี้นะครับผมก็นำตัว OsmoNano ตัวเนี้ยไปแปะอยู่ด้านบนที่มันเป็นเหล็ก เพื่อจะได้มุม top นะครับ แบบนี้ก็หน้าจอตรงนี้ผมก็เอามาดูเฟรมได้ เพราะฉะนั้นผมจะได้มุมที่แปลกใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยครับ มีแม่เหล็กแล้วก็ดูดแน่นมากๆนะครับ ใช้หน้าจอตัวนี้เอาไว้ดูภาพนั่นเองนะครับ คือความสะดวกของกล้องตัวนี้มันสามารถที่จะถ่ายไปด้านหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเลนส์นะครับ เพื่อกลับมาเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ก็สะดวกนะครับ นี่ด้านหน้าได้ เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันแค่ถอดตัวเลนส์ตรงนี้ออกเท่านั้นเองนะ ถ่ายวิดีโอไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ถือจับก็ ถนัดมือดีนะครับ กันสั่นนิ่งๆเลยนะ
Oh na na na, oh na na na, oh yeah. Oh, eh, eh, eh. Don't you know we were meant for this magic? But living in the
แล้วก็กล้องตัว OsmoNano นะครับ มีโหมดให้เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวภาพนิ่งนะครับ วิดีโอ หรือว่าจะเป็น Slow Motion หรือว่าจะเป็นพวก Time Lapse ต่างๆ ก็มีโหมดมาให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นภาพนิ่งเนี่ย ผมก็สามารถที่จะปรับเลือกของมุมได้นะ ตั้งเวลาถ่ายได้ด้วยนะ อ่า เลือกอัตราส่วนได้นะครับ ว่าจะถ่ายแค่ สิบ เอ็ม พี นะครับ หรือว่าจะถ่าย สามสิบ เอ็ม พี นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ สี่สิบ เอ็ม พี เนี่ย ก็ถ่ายรูปภาพออกมาได้ค่อนข้าง ละเอียดมากๆนะครับ หรือจะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ โหมดวิดีโอ OsmoNano ตัวเนี้ย ก็เลือกได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งศูนย์สิบหกเก้า นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ สี่ต่อสาม สองจุดเจ็ด เค นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ โฟร์ เค สิบหกเก้า หรือว่า สี่ต่อสาม ก็มีให้เราเลือกนะครับ ซึ่ง frame rate เนี่ยได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ ยาวจนไปถึง หกสิบ frame rate เลยนะครับ ก็สามารถดึง slow ได้ สอง เท่าแล้วนะ เรื่องของการเลือกมุมภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็มีให้เราเลือกนะครับ แบบ standard ไม่บิดโค้งหรือว่าจะเป็น wide นะครับ หรือว่าเรื่องของการสั่นเนี่ยจะมีเรื่องของ Horizon ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราถือกล้องเอียงเนี่ยกันภาพแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ หรือว่าจะปิดก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดแค่ Rock Steady เวลาเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยมันก็ธรรมดานะครับอ่ามุมภาพก็มีพวก Ultra Wide ด้วยนะอันนี้ก็คือเรื่องของมุมภาพ เราก็เลือกโปรไฟล์ของวิดีโอแบบนี้ได้ด้วยนะครับ Loop Recording อะไรพวกนี้มีให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมเลือกตั้งไว้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ slow มากกว่านั้นนะครับ เราก็ไปเลือกโหมด slow ตรงนี้ได้นะครับ เขาจะตั้งค่าให้เราเรียบร้อยแล้วนะ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ สองร้อยสี่สิบ frame rate ครับ การตั้งค่าหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่ได้จากตัวกล้องตัวนี้กันดีกว่านะครับ test นะครับ ตอนนี้คือไฟล์วิดีโอที่ได้จากตัว DJI Osmo Nano ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ หกสิบ frame rate ผมสามารถที่จะนำไปดึง slow ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์วิดีโอที่ได้ แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ เขาบอกว่ากล้องตัวนี้มีไมค์ที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็คือลองถ่ายให้ดู แล้วก็ลองฟังเสียงไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกันสั่นด้วยนะครับ ผมก็จะเดินท่องเที่ยวถือแบบไม่ได้ fix อะไรมากมายนะครับ ผมก็เดินถือแล้วก็ลองฟังเสียงกันดูนะ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อตัว DJI Mic สาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไมค์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ คือตอนนี้เป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟน built-in ที่อยู่ในตัว Osmo Nano ตัวนี้นะครับ ภาพเนี่ยคือสวยครับ กล้องมันมีความเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบาเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมวิ่งมันมีการสั่น สบายมาก สบายมากนะครับ คือไฟล์สวยอ่ะ คือไฟล์วิดีโอของเขาดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับผมมีตัว DJI Mic สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัว DJI Osmo Nano ตัวนี้นะครับ ผมก็รูดหน้าจอลงมาแค่นี้เองครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวไมค์ครับ แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ทำการกดลิงก์ที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัว pair สัญญาณอยู่ ผมก็กด pair เลยครับ เรียบร้อยครับ ไมค์ทั้งสองตัวนี้ pair กันแล้ว ผมก็สามารถที่จะใช้ตัว DJI Mic สาม ตัวนี้เป็นตัวไมโครโฟนแทนไมโครโฟน built-in ได้แล้วนะครับครับ พอผมเชื่อมต่อกับตัวไมค์ DJI Mic สาม เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีตัวเครนไมค์ขึ้นมาแบบนี้กับตัว DJI Osmo Nano นะครับ ก็ใช้งานทั่วไปเหมือนพวกกล้อง Action DJI Action ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก DJI Osmo สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ต่อกันง่ายๆแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับเรามาลองทดสอบถ่ายวิดีโอด้วย DJI Osmo Nano นะครับ เชื่อมต่อกับตัวไมค์ DJI Mic สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอแบบ D-Log M สิบ บิต นะครับ เดี๋ยวผมจะเกรดสีให้ดู เรียบร้อยครับ เกรดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสไตล์สีนะครับ ที่เราสามารถนำไปเกรดเพิ่มได้ ถ้าเกิดใครอยากได้เรื่องของการเกรดสีเพิ่มนะครับ ก็ตั้งเป็น D-Log M สิบ บิต แต่ถ้าเกิดใครอยากถ่ายง่ายๆเลย ก็ตั้งเป็น normal สิบ บิต ก็ได้ ก็ยังนำไปแต่งเติมสีสันต่างๆนะครับ ไปแก้สีแก้แสงได้อีกนิดหน่อยนั่นเองนะครับ โห คือแบบการใช้งานของตัว DJI Osmo Nano ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับ ต่อกับ DJI Mic สาม ก็ได้เสียงที่ค่อนข้างดีชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วตัวกล้องมันเล็กนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่ามันสามารถไปแปะตามเหล็กได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายงานถ่าย vlog ถ่ายการท่องเที่ยวของเราได้สนุกสนาน แล้วก็ไม่ดูเอิกเกริกเกินจนเกินไปนะครับ ด้วยตัวกล้องที่มันค่อนข้างน่ารักนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือไฟล์ที่ได้นะครับจากวิดีโอ D-Log M สิบ บิต แล้วก็ไฟล์ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถปรับการตั้งค่าเรื่องของโหมด auto อะไรต่างๆนะครับ อ่า ถ้าเกิดแสงมันเวอร์มันเกินไปแบบนี้ท้องฟ้ามันไม่สว่างสดใสนะครับ เราก็เก็บรายละเอียดเลยด้วยการปรับการ fix แบบนี้หรือว่าจะกดแบบ manual เองเลยก็ได้นะ แต่ผมปรับเป็น auto ดีกว่า มันสะดวกสบายดีนะครับ ผมก็กดติ๊กถูกแบบนี้ แล้วก็เรื่องของ white balance อะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับได้นะครับ สไตล์สีตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ จะเป็น normal แปด บิตนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว normal สิบ บิตนะครับ แบบนี้ก็ตั้งได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ D-Log M สิบ บิตนะครับ พอตั้งสีก็จะจืดจืดแบบนี้เลย เราก็สามารถที่จะนำไปเกรดสีเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ นี่เราก็ติ๊กถูก
Oh na na na, oh na na na, oh yeah. Oh, eh, eh, eh. Don't you know we were meant for this magic? But living in the moment, feeling ecstatic. And if the night gets cold, let's turn up the heat, yeah. With every beat we feel the night could be surreal.
ต่อจากการถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพนิ่งกันดีกว่านะครับ ลองเอาเจ้าตัว OsmoNano ตัวเนี้ยไปถ่ายภาพนิ่งกันดูว่าภาพนิ่งที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ กับภาพนิ่งความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซลครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราได้ทดสอบใช้งานจริงนะครับ กับตัว Osmo Nano นะ ถือว่าเป็นกล้องที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยผมใช้มาสักพักใช้ในการรีวิวนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนมากนะ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างโอเคมากกับตัว Osmo Nano นะครับ ใช้งานได้ดีมากในราคาที่ไม่แพงเลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่น่าโดนในการพกหนึ่งกล้องหนึ่งตัวเนี่ยไปคาเฟ่ไปท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ไฟล์ดีเสียงดีด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเรายังมีอุปกรณ์ตัวไหนของทาง DJI มารีวิวใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ